สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เราก็เข้าป่าหาเห็ดขาเหลืองกันนั่นเองค่ะ ไปกับยายสนเลยค่ะ
อุ้ยเห็ดก็เยอะพี่น้อง <laughs> โอ้ยอยากให้พี่น้องมาช่วยเก็บเด้พี่น้องจ๋าอย่างเยอะเลย ดูเถอะดูอีดอนนุ่น ดูดอนนุ่นเถอะพี่น้อง เต็มไปหมดนี่น่ะ เนี่ยเขายังโผล่ขึ้นมาจากหญ้ามอสไม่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 พ้นเลยน่ะ แต่ขาเขาอวบอวบ ขาเขาอวบอวบทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ ขาเขาเหลืองๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง มันเจอมันเป็นดอนดอนไปไปเลยนะพี่น้องจ๋าเป็นเวิงไปเลย ภาษาบรรยายสนเรียกเป็นเวิงเนาะเป็นดอนเป็นเวิง มันขึ้นตรงไหนมันก็จะขึ้นเป็น แบบป่าไปเลยพี่น้องจ๋า อันนี้ป่านี่ก็มีแต่ยายแหละมาเก็บเอา คนเดียวไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาถึงหรอกค่ะตรงนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่งอกไงมันเพิ่งงอกไม่กี่ปี เห็นไหมคะ อุ้ยขาอวบๆเลยพี่น้องจ๋า ขาอวบๆเลย ก็ตอดหน้าก็ตอดหลังอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย กลัวพี่น้องเบียนหน้ากับห้องนั้น ต้องพักไว้ก่อน อืม นี่ค่ะ เป็นกอกอเลยพี่น้อง อันนี้เชิงช้ำแล้วเห็นไหมคะ ช้ำแล้วเอาไม่ได้ อุ้ย สวยๆทั้งนั้นเลย อยู่รอบต้นไม้ต้นนี้แหละพี่น้องจ๋ายายจำหอดต้นไม้ได้มันเคยขึ้นตรงนั้นมันก็ขึ้นตรงนั้น มันก็สวยๆทั้งนั้นเลย ต่อดอนนี่ก่อนพี่น้อง มาเด้อจากเก็บเพชรกับยาย เก็บเพชรกับยายสนจ้า เห็ดขาเหลืองเห็ดขาเหลืองพี่น้องจ้า ซุปก็แซ่บลาบก็อร่อยทอดมันยิ่งอร่อย ผัดวุ้นเส้นกระแซบพี่น้องจ๋า ยิ่งแต่ผัดกับไอ้ผักกาดดองเด้อไอ้อย่างเข้ากันพี่น้อง ผัดกับผักกาดดองโอ้ย เข้ากันกึบเลยเด้ อันนี้ก็ออกเปรี้ยวๆซะแล้ว อันนี้ก็เคี่ยวเหนียวตุยตุยโอ้ยอย่างอร่อยเด้พี่น้อง พูดแล้วน้ำลายหก วันนั้นสองคนกับเพื่อนพี่น้องยาย ยายตำน้ำจิ้มจิ้มเดี๋ยวอย่างอร่อย ก็ยังว่าพากันตำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆจิ้มอร่อยอย่างมากเลยพี่น้องจ๋า ทำได้หลายเมนู อันนี้ก็ยิ่งแต่ดอกใหญ่ อุ้ยอวบๆเลยพี่น้อง แต่เขาอยู่ลึกลับมาก เขาอยู่ลึกลับมากเลย เดี๋ยวไปเอาหน่อย กิ่งไม้ก็ขวางทาง อุ้ย จะล่มไหมนะยาย เก็บแป๊บเดียวพี่น้อง ครึ่งถังแล้ว นู่นน่ะ เป็นดอนอยู่ เป็นดอนอย่างใหญ่เลยพี่น้องจ๋า ป่าเป็นดอนอยู่ เดี๋ยวเอาเอาดอนนี่สักหน่อยเนาะ เอาดอนนี่สักหน่อยพี่น้องจ๋า มาเด้อยายสนรีบรีบพี่น้อง มาช่วยยายสนเก็บเด้ง คุณตาปีบแต่สองแป๊กแล้วพี่น้อง ก็เลยรีบ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เอาตรงนี้ก่อนพี่น้อง แป๊บเดียวได้ ครึ่งถังขอนถังแล้วพี่น้องจ้า เอาดอกใหญ่ๆไปกินก่อน <laughs> ถ้าไม่งั้นเขาจะขึ้นลา ทิ้งไว้เขาก็จะขึ้นลาเนาะพี่น้องจ้าเห็นไหมนะ มันติดกันมันก็จะขึ้นลา โอ้ยอยู่ทางโน้น อุ้ยนั่นอีก อีกดอนนึง เอาก้อนนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เก็บแป๊บเดียวได้ครึ่งถังพี่น้องจ๋า คุณตารอ บ๊ายบายค่ะ